หรรษาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับน้องๆ น้องๆขอรับ ภาษาไทยมีสระอยู่ตั้งมากมายนะขอรับ และวันนี้พี่ไทยกับกระดานวิเศษก็จะพาน้องๆมารู้จักกับสระเอียและสระอัว
พี่ไทยครับ สวัสดีครับ อย่าเพิ่งรีบอธิบายเรื่องนี้นะครับพี่ไทย ขอจุกฟังด้วยคน
ได้ขอรับจุก แต่ก่อนอื่นจุกและเพื่อนๆต้องลองออกเสียงสระเอียตามพี่ไทยดูก่อนนะขอรับ เอีย
เอีย
สวัสดีค่ะพี่ไทย เปียก็อยากเรียนเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ได้เลยขอรับ จุก เปีย และน้องๆ ต้องรู้ก่อนว่าส่วนประกอบของสระเอีย คือสระเอ สระอี พยัญชนะยอยักษ์ และสระอะ โดยการเขียนก็ต้องนำพยัญชนะวางไว้ตรงกลางตามรูปแบบของคำแบบนี้ คำนี้อ่านว่าเพียนะขอรับ ประเดี๋ยวคำต่อไปพี่ไทยจะให้จุกอ่านนะขอรับ คำนี้อ่านว่าอะไรขอรับจุก
อ่านว่าเหลี่ยครับ
ถูกต้องขอรับ แล้วคำนี้ล่ะขอรับเปีย
อ่านว่าเจียค่ะ
เก่งทั้งคู่เลยขอรับ คราวนี้ลองออกเสียงสระอัวบ้างดีกว่า จุกกับเปียและน้องๆลองออกเสียงสิขอรับ
อัว
อัว
ถูกต้องขอรับ ฟังนะขอรับทุกๆคน ส่วนประกอบของสระอัวมีไม้หันอากาศ วอแหวน และสระอะ ส่วนการเขียนให้นำพยัญชนะวางไว้ข้างหน้า อย่างเช่นคำนี้ อ่านว่าหยัว คำนี้อ่านว่าผัว คำต่อไปพี่ไทยให้จุกอ่านบ้างดีกว่า
อ่านว่าหลัวครับ
คำนี้เปียลองอ่านบ้างนะขอรับ
อ่านว่าจั่วค่ะพี่ไทย
เริ่มอ่านได้แบบนี้แล้ว พี่ไทยจะลองให้จุกกับเปียและน้องๆ อ่านแบบแยกส่วนประกอบทีละคำบ้างนะขอรับ พี่ไทยจะเริ่มอ่านให้ฟังก่อนนะขอรับ อย่างเช่นคำนี้ เทีย พยัญชนะคือทอทหาร สระคือสระเอีย พี่ไทยจะอ่านอีกคำให้ฟังนะขอรับ เรีย พยัญชนะคือรอเรือ สระคือสระเอีย ลองอ่านคำนี้ดูนะขอรับจุก
เสีย พยัญชนะคือสอเสือ สระคือสระเอียครับ
ส่วนคำนี้พี่ไทยให้เปียลองอ่านบ้างนะขอรับ
คำนี้อ่านว่าเมีย พยัญชนะคือมอม้า สระคือสระเอียค่ะ
เอ พี่ไทยว่าให้จุกกับเปียฝึกอ่านอีกคนละสองคำดีกว่านะขอรับ เริ่มจากจุกก่อนเลยนะขอรับ
ครับพี่ไทย คำนี้อ่านว่าหัว พยัญชนะคือหอหีบ สระคือสระอัวครับ คำนี้อ่านว่าหยวครับ พยัญชนะคือยอยักษ์ สระคือสระอัว
ถึงตาเปียได้อ่านบ้างแล้ว คำนี้ อ่านว่ามัว พยัญชนะคือมอม้า สระคือสระอัว และคำนี้ก็อ่านว่า รัว พยัญชนะคือรอเรือ สระคือสระอัวค่ะ
คราวนี้ก็คำสุดท้ายแล้ว จุก เปีย และน้องๆ อ่านพร้อมกันดังๆเลยนะขอรับ
ลัว พยัญชนะคือลอลิง สระคือสระอัว
โอ้โห วันนี้น้องๆทุกๆคน อ่านเก่งมากเลยขอรับ เห็นด้วยใช่ไหมล่ะ กระดานวิเศษ พี่ไทยดีใจเสียจริงขอรับ คราวหน้ามาร่วมหรรษาภาษาไทยกันอีกนะขอรับ สวัสดีขอรับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ